สวัสดีค่ะ วันนี้มีละปอนะคะ จะมาบอกข้อดีและข้อควรระวังของรถจักรยานไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นกันค่ะ
โดยรุ่นแรกของเรานะครับก็จะเป็น i6 นะครับ i8 และ iQ นะครับผม
ข้อดีนะคะ สามารถขับได้ทุกเพศวัย คนที่ขับไม่เป็นก็สามารถขับได้ค่ะ ด้วยการทรงตัวที่ถูกวิธี ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน แล้วก็ไม่มีควันไอเสียออกจากท่อรถค่ะ ใช้ระบบไฟฟ้าด้วยการชาร์จแบตง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ
ไม่ทำให้เกิดปัญหาต่อสภาพรถในระยะยาวและสั้น เสียงเงียบไม่มีเสียงดัง ไม่สร้างความน่ารำคาญให้คนรอบข้างครับ
จะต้องดูทางและคาดการณ์อันตรายที่จะเกิดขึ้น หากเลี้ยวต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ควรใช้ผ้าคลุมเพื่อหลีกเลี่ยงรอยขีดข่วนจากสัตว์และสิ่งอื่นๆค่ะ รถไม่ควรอยู่ที่ร้อนในเวลานานค่ะ
และอีกอย่างนะครับรถจักรยานไฟฟ้าไม่ควรรับน้ำหนักมากเกินแต่ละรุ่นกำหนดไว้นะครับ
หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ใน Line Official ทางเพจ Facebook หรือลิงก์ที่มิ้นแปะไว้ด้านหลังวิดีโอเลยนะคะ